เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Honda Jazz ครับ สภาพดีบอดี้ดีเดิมๆบางๆสีสันก็ยังโอเคครับแต่อาจจะมีริ้วรอยมีด้านแดดเลียนบ้างครับสีเดิมๆบางๆก็ตามอายุนะครับ ไม่มีชนหนัก แม็กสวยยางดอกหนาๆเลยไปใช้ได้ยาวช่วงล่างแน่นปีศูนย์สี่ครับรถบ้านนะครับรถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูล เล่มเอกสารครบภาษีหกเก้า เล่มครบนะครับ รถสวยเดิมรอบคันพร้อมใช้ภายในสะอาดห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆไม่มีชนหนักครับรูน็อตยังกลมเลขเพจอยู่ครบ ภายในแอร์เย็นฉ่ำ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสจอใหญ่ๆครับจอ Android เบาะไม่ขาดกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บานครับ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดังรถไม่เคยติดแก๊ส บอดี้เดิมๆน็อตไม่ขยับครับหน้าหลังน็อตเดิมไม่เคยถอดออกไปซ่อมนั่นเองครับไม่เคยชนหนัก ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสภาพดีราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ Honda Jazz หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คันนี้อยู่ฉะเชิงเทรานะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ